คนดีแกไม่ได้โกงแต่ฝีมือแกต้องต้องต้องนี่หน่อยพี่ ทำไอ้นี่หน่อย อะไรวะ ทำหาอะไรแบบนี้พี่
พี่ก็บอกไปว่าต้องเนียบกว่านี้
มันต้องด่าเลยจุดคุณเป็นช่าง <coughs> คุณปล่อยตามดขึ้นงานมือ ตามดมันจะขึ้นสำหรับงานหล่อ เข้าใจป่ะคุณหล่อมาไงมันเหวี่ยงเนี่ยแสดงว่าน้ำประสานทองอย่างเฮี้ย บอกเลยคุณทำอะไรเนี่ย นี่ทำอะไรนี่มันแหวนไอ้นี่ ตั้งแต่ทำมาเป็นกี่ ปีอะไรวะจะเจ็ดปีแล้วห้าศูนย์ถึงเจ็ดเจ็ดปีเฉพาะงานตัวเรือนเนี่ย ยังไม่เคยเจอเลยนะไอ้ตามดเนี่ย เคยเจอแต่ไอ้สัตว์มันผสมทองแบบว่า ทองเก่าเอามาทำใหม่มันก็ไอ้ช่างฝังมันก็ตอกไม่หนืดไงมันก็มันแข็งไงมันก็เรียกว่าเหมือนของเก่ามาหลอมรีไซเคิลคือทองตัวเรือนไงกับทองที่ไปซื้อทองแท่งมาเลยเนี่ยมันก็หนืดใหม่กว่ากันนะดิ กับทองหลอมใหม่อีกอะ ทองเก่าหลอมใหม่กับทองแท่งที่ซื้อมา